สวัสดีครับ สมาชิกทาง YouTube นะครับ วันนี้โกสัมพีมีชุดสรุปมาฝากนะครับ อันนี้ไม่ได้เขียนแบบเดิมแล้วนะครับ ตัวหนังสือสีแดงแล้วก็เป็นตีกรอบไม่ได้เขียนนะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาแบบเดิมหรือเปล่านะ แต่มาดูๆแล้วก็คงจะไม่ทันนะครับ วันนี้นะครับ ชุดสรุปวันที่ 1 กันยานะครับ อันนี้ชุด 2 ตัวนะครับ 2 ตัวสำหรับตัววิ่งของผมก็ 4 กับ 7 นะครับ ผมให้วิ่ง 4 นะครับ อันนี้ 17 นะครับ 74 78 77 นะครับ 84 14 34 64 อันนี้เป็นตัวตรงเลยนะครับ สำหรับชุดเด่นสุดก็นี่นะครับที่ผมวงเอาไว้ 74 กับ 78 นะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 174 นะครับ 378 784 แล้วก็ 734 นะครับ อันนี้คือข้างบนนะครับสำหรับตัวล่างนะครับ เลขล่างกับผมให้ไป 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 อันนี้คือเลขแข่งขันผมนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเลขล่างนะครับ มี 4 3 4 5 4 1 แล้วก็ 4 6 5 3 5 7 5 1 5 2 นะครับ ใครชอบหลักนะครับ อันนี้คือหลักของโกสัมพีนะครับ หลัก 10 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ 0 1 2 3 4 6 5 นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ 3 5 7 4 1 2 6 นะครับ อันนี้คือหลักนะครับ อันนี้หลัก 10 นะครับ หลัก 10 นะครับ แล้วก็หลักหน่วย อันนี้หลัก 10 หลักหน่วยมาชนกันนะครับ 10 หลักหน่วยมาชนกันก็จะได้เลข 6 ตัวนะครับ ก็มี 3 5 4 1 2 6 นะครับสำหรับ เลขหลัก 10 หลักหน่วยชนกันนะครับ ผมก็มาจับคู่ไว้ตรงนี้นะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามโกสัมพีนะครับสวัสดีครับ